สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ประจำช่วงวันที่ 1-15 ตุลาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ เรามาดูคนโสดชาวกุมนะคะ สถานการณ์ความรักของคนโสดจะมีใครเข้ามาไหมนะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ 7 ไม้เท้าค่ะ Temperance นะคะ Page of Swords 3 ดาบ King of Pentacles นะคะ ยังมีแผลเก่าอยู่สำหรับคนโสดนะ ยังมีแผลเก่าและยังเป็นกำแพงนะคะ ตีกำแพงจากแผลเก่านั่นเอง ใครเข้ามาก็รู้สึกว่ายังไม่ถูกใจ ยังไม่โดนใจ ยังไม่ใช่สเปคนะคะ อาจจะต้องอยู่กับตัวเอง balance ตัวเองไปก่อนนะช่วงนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูคนที่มีอิทธิพลต่อคุณดีกว่าเป็นชาวธาตุดินนะ ว่าเขาอะไรยังไงนะคะ สถานการณ์ของเขาเป็นยังไงบ้าง คนที่มีอิทธิพลต่อชาวกุมคนโสด 7 ดาบนะคะ 6 ไม้เท้า Devil The Moon ค่ะ 6 ดาบนะคะ คนคนนี้นะคะ ถ้าเป็นคนรักเก่าของคุณเนี่ย เขายังแอบส่อง ยังแอบดูคุณอยู่ ยังมีส่อง มีอะไรบ้างนะคะ ถามว่า ตัวเขาความรักตอนนี้เขา มันเป็นเรื่องของความรักสามเศร้านะคะ เป็นรักสามเศร้า ที่ยังตัดสินใจไม่ได้อยู่ในจุดที่ยังมัวมัวมองมองมนมนอยู่ ยังแบบไม่ชัดเจน สถานะยังไปไปมามายังไม่ชัดเจนนะคะ เขาอาจจะมีตัวเลือกหรือเขาอาจจะไปเจอกับคนที่คนคนนั้นมีตัวเลือกก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณกันดีกว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณ ทำไมถึงยังมาส่อง ยังส่องยังอะไรเราอยู่ อยากรู้เรื่องของเราอยู่มันเป็นเพราะอะไรนะคะ ขอเปิดซิ Magician 5 ถ้วย เขายังรู้สึกเสียใจนะ รู้สึกผิดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เขาก็อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงนะคะ ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง แต่ว่า คือท่าทีของเขาทำเป็นเหมือนเขาไม่สนใจ แต่ลึกๆแล้วเขายังแคร์เราอยู่ นะคะ ยังคิดถึง ยังแคร์เราอยู่ ยังรู้สึกว่าใจนึงเหมือนอยากที่จะกลับมา ใจนึงก็รู้สึกว่าปล่อยไปดีกว่า เพราะว่าเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บหนักเหมือนกันนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เลยเป็นจุดที่ของคุณก็คือว่าสถานการณ์ก็คือ <coughs> กำแพงจากแผลเก่านั่นเองนะคะ ต่อไปบทสรุปคนโสดเป็นยังไงบ้าง บทสรุปคนโสดนะคะ 7ถ้วย 6ถ้วย อาจจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับคนเก่า คนที่ทำให้คุณเจ็บหนักเจ็บมากๆเลยนะคะ Chariot นะคะ 10ถ้วยไพ่เดท แต่ท้ายที่สุดแล้วความรัก เก่าของนั้นอะถ้ากลับมาก็คืออาจจะได้แค่คุย แต่ว่าไม่ได้กลับมาเป็นลักษณะ ความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้กลับมาคบกันเหมือนเดิม อาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสนว่าตกลงว่าอะไรยังไงกลับมาแล้วทำให้เรารู้สึกเจ็บเหมือนเดิม หรือว่าทำให้เรารู้สึกสับสนประมาณนี้นะคะ ต่อไป CMC จะบอกอะไร รักนะแต่ไม่แสดงออก ยังแคร์อยู่ แต่ยังไม่กล้าจะแสดงออกอะไรมามากมายนะคะ ไม่อยากให้หวนคืน ไปในความรู้สึกนั้นยังไม่ลืมเธอนะคะ ลองคุย อยากจะลองคุยดูอีกทีว่ามันจะมีความเป็นไปได้ไหม แต่สุดท้ายมันอาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ จบก็คือจบไปแล้วเนาะ ให้ความรักค่ะ This could be the one นะคะ Passion Let go of control issue ค่ะ ถึงแม้คนนี้มันเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกแบบมี passion มี feeling ที่แบบ โรแมนติก รู้สึกดี รู้สึก รักเขามากแค่ไหน แต่สุดท้ายก็ต้อง let it go นะคะ มันอาจจะไปต่อไม่ได้ในสถานะของคนรัก นะคะ คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปคนมีคู่นะคะ สถานการณ์คนมีคู่จะเป็นยังไงบ้าง Devil ค่ะ Hangman นะคะ Ace of Wands 2ไม้เท้า มันมีเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ แต่อยู่ในจุดที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมหรือทำอะไรได้เลยนะคะ หรือแก้ปัญหาอะไร คือเราทำอะไรไม่ได้เลยนะ ได้แค่รับรู้แล้วก็ ต้องอยู่ในจุดที่ต้องยอมนิดนึงอะนะคะ เพราะเราจะทำอะไรไม่ได้ในส่วนนี้นะคะ มือที่3จะเข้ามาในฝั่งคุณหรือฝั่งเขา เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนึงเนาะ แต่จุดเนี้ยเป็นจุดที่ คุณมองไปแล้ว คุณมองไม่เห็นว่า ปัญหามันจะจบยังไง มันจะต้องแก้ยังไงอ่ะ เป็นช่วงที่อาจจะคิดเยอะคิดมากนิดนึงนะคะ ทีนี้เรามาดูคน รักของคุณดีกว่า สถานการณ์เขาเป็นยังไง Judgment นะคะ 6 ดาบ สองถ้วย ใจเขาเหมือนอยากที่จะตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะ บุคคลที่สามอาจจะเข้ามาในฝั่งทางนี้ข้างบน นะคะ ฝั่งข้างล่างคือฝั่งของเขาหรือไพ่อาจจะสลับกันได้ เขาคิดใจหนึ่งอยากจะเดินออกมาหรืออยากที่จะจบความสัมพันธ์ อยากจะตัดสินใจจบ แต่มันยังเป็นสองถ้วยอยู่ ก็คือยังรักอยู่ ยังมีความรู้สึกดีๆอยู่ ยังรู้สึกว่าจะจบแต่มันก็เหมือนสองจิตสองใจมันยังขาดไม่ได้นะคะ เนี่ยสามไม้เท้าก็คือเหมือนแบบ จะยังไงดีจะสองจิตสองใจ มันก็ไปไม่ถูกอ่ะ จะรอต่อจะอยู่ต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะต่อไปค่ะ ความรู้สึกที่คนรักของคุณมีต่อคุณนะคะ เป็นยังไง ความรักนี้จะเป็นยังไง เขารู้สึกยังไง 6 เหรียญนะคะ 2 ดาบ Queen of Swords เขารู้สึกว่า มันจะเป็นจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจแล้วอยู่ในสถานะ ความสัมพันธ์แบบนี้อ่ะ มันไม่แฮปปี้แล้ว มันมีแต่ความกังวล มันมีแต่ความสับสน มันมีแต่ความรู้สึกว่าไม่ไว้วางใจ มันมีแต่ความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้เลยนะคะ เขาไม่อยากที่จะต้องมีการแชร์ความรู้สึก มีการแบ่ง อะไรอย่างเงี้ย เขาต้องการเป็นที่หนึ่ง ที่หนึ่งก็คือคนรักก็มีแค่2คน มันจะต้องไม่มีสาม ไม่มีสี่ ไม่มีคนอื่น ต้องมีแค่เรา2คนนะคะ เท่านั้น นี่คือความรู้สึกที่เขาออกมาจากไพ่นะคะ ต่อไป ไพ่สรุปนะคะ จะเป็นยังไง ไพ่สรุป 5 ดาบนะคะ ใจหนึ่งนะ มีเกณฑ์ที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะ ช่วงนี้จะค่อนข้างเงียบนิดนึง ค่อนข้างที่จะนิ่งนะคะ <coughs> หรือคนรักของเรานิ่ง หรือตัวเรานิ่ง เพื่อที่จะคิดอะไรบางอย่าง ความลับมีเกณฑ์ถูกเปิดเผยเกี่ยวกับบุคคลที่3นะคะ แล้วก็จะมีกำแพงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ตรงนี้ที่เป็นปัญหากันอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ก็ยังแก้ไม่ได้นะคะ ยังแก้ไขอะไรไม่ได้ ต่อไป เซียมซี จะบอกอะไรนะคะ คบกันนะ ขอใจเธอได้ไหม ขอใจเธอแค่คนเดียวอะได้ไหม เสียใจนะรู้ไหม กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปไพ่ความรักจะบอกอะไร Worth waiting for นะคะ Let go of control issue ค่ะ โอเคนะคะ บางสิ่งบางอย่างถ้าฝั่งคุณเป็นฝั่งที่ถูกกระทำนะคะ มันอาจจะคุ้มค่าที่จะรอที่จะได้รู้แล้วแหละความจริงมันกำลังจะถูกเปิดเผยและถ้าคุณสงสัยและระแคงใจเรื่องบุคคลที่3คุณก็จะได้รู้นะคะ ความจริง และ ปัญหาเหล่านี้เราอาจจะทำอะไรมันไม่ได้นอกจากปล่อยมันไป let it go แล้วก็ move on เดินออกมาจาก ความสัมพันธ์ที่มันไม่ปลอดภัย ความสัมพันธ์ที่ไม่มีความ จริงใจมากพอ ไม่มีความจริงจังมากพอ เราอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องตัดเนื้อร้ายนี้ทิ้งก่อนที่มันจะลามไปมากกว่านี้นะคะ โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ความรักคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน 8 ไม้เท้า Nine of Wands Ace of Swords Ace of Wands นะคะ แล้วก็ 2 ดาบ Knight of Cups นะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ จะมีเกณฑ์ที่มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ เข้ามาชอบพอคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องตัดสินใจใครสักคนหนึ่ง มีเข้ามามากกว่า1คนนะคะ คนคนนั้นอาจจะเข้ามาผ่านจากเรื่องของการงาน หรือคนที่เข้ามาเนี่ย เข้ามาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว หรือคุณไม่คาดฝันเลยว่าอยู่ดีๆก็จะมีคนเข้ามาชอบฉัน เข้ามาเป็นตัวเลือกให้ฉันอีกคนหนึ่งนะคะ ชาวธาตุไฟเด่นมากนะคะ ได้แก่ เมษ สิงห์หรือธนูนะคะ ราศีใดราศีหนึ่งหรืออยู่ในลัคนาหรืออยู่ใน ดาวศุกร์ก็ตามนะคะ ต่อไป ด้านคนคุยของคุณนะเป็นยังไงบ้าง คนคุยของคุณนะคะ 10 ดาบค่ะ เห็นหรือเปล่า ขยับนิดนึงนะ 10 ดาบนะคะ 3 ไม้เท้า เจ็บหนักเลยนะเนี่ย Hermit ค่ะ 2 เหรียญค่ะ แล้วก็ Page of Wands โอเค ธาตุไฟเด่นนะ ฝั่งเขานะคะ เขารู้สึกไม่โอเคเลย เหมือนเขารู้ว่า มันมีสัญญาณบางอย่างที่ทำให้เขารู้ว่าโอเค คุณไม่ได้คุยกับเขาแค่คนเดียวและ หรือในความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้มีแค่เราสองคนแล้ว ดังนั้นเขาจะค่อนข้างที่จะนิ่ง นิ่งเงียบหายไปนะคะ หรือปลีกวิเวกออกไปนั่นเองนะ เพื่อที่จะดูว่า คุณจะเอายังไงนะ มี feel งอนนิดนึงนะ feel งอน feel นอยหน่อยนึงนะคะ ต่อไปเรามาดูความรู้สึกของเขาบ้าง เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ 5 เหรียญ The Star ค่ะ มีแต่ฝ่าย คือเขาจะเป็นฝ่ายที่จะต้องเข้าหาวิ่งตามตลอดเลยนะคะ หรือไพ่อาจจะสลับกันนะ แล้วแต่ และช่วงนี้คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะ อย่างที่บอกเลยมีคนเข้าหาเยอะนะ เข้าหามากกว่า1คน 10 ถ้วยก็ยังมีความรักก็คือค่อนข้างที่จะเติมเต็มกันได้ เพราะว่าทางซ้ายก็เข้ามาทางขวาก็เข้ามาข้างหน้าก็เข้ามาข้างหลังก็เข้ามาเต็มไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นแบบเก็บไว้หมดทุกคนเลยนะ ยังรู้สึกว่ายังเลือกไม่ได้นะคะ รู้สึกยังอยากแบบถือเอาไว้ทั้งสองคนดูสิ คนคนนี้นะคะ ถือไว้ทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวาถือไว้หมดเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะอบอุ่นพอสมควร เพราะว่าเข้ามาหลายทางเหลือเกินนะ ต่อไปค่ะ เซียมซี จะว่าไง ดีไม่พอ บางคนในที่นี้ในช้อยนี้นะคะ รู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอหรือเปล่า เธอถึงได้แบบเปิดใจให้คนอื่น ยังติดอยู่ตรงนั้นนะคะ ติดอยู่กับความรู้สึกดีๆ ตัดใจไม่ได้ ท้ายที่สุดแล้ว ช้อยหนึ่ง ช้อยใดของคุณจะตัดคุณก็ยังตัดคุณไม่ได้อยู่ดีนะคะ เพราะหลงเสน่ห์ในตัวของคุณนะ หรือไม่ตัวคุณก็ยังตัดใจจากคน คุยของคุณยังไม่ได้ เพราะหลงเสน่ห์ในตัวของเขานะคะ ให้ความรัก ความเชื่อใจนะ love yourself first นะคะ romantic feeling อย่างไรก็ตามนะคะ อย่างที่ ขาดไม่ได้เลยก็คือการที่จะรักตัวเองก่อน แต่อย่ารักตัวเองมากจนกลายเป็นการเห็นแก่ตัวนะคะ คือความรักที่เราให้คนอื่นเนี่ย ก็ ต้องอยู่ในจุดที่ไม่ทำร้ายตัวของเขาด้วยเนาะ หรือถ้าเรารักใครคนหนึ่งเนี่ย ที่เขาแบบมีช้อยส์เยอะๆแบบเนี้ยนะคะ อย่าลืมที่จะรักตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าไพ่อะสลับกันได้นะคะ ระหว่าง สถานการณ์ของคุณแล้วก็ตัวเขาเองก็ตามนะ ไม่ว่าเราจะรู้สึกเดียวเขาแค่ไหนนะคะ อย่าลืมที่จะรักตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ แต่ คลิปก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ